นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็กล่าวนะครับว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นเขตประกาศกฎอัยการศึกแล้วเป็นการตัดสินใจและการรักษาอธิปไตยและเป็นอำนาจโดยตรงของผู้ที่ประกาศกฎอัยการศึกนั่นก็คือแม่ทัพภาคที่สองนั่นเองครับแล้วนายกรัฐมนตรีก็มั่นใจแล้วครับว่าท่านแม่ทัพภาคที่สองจะใช้ดุลยพินิจที่ถูกต้องและยึดมั่นบนหลักของการรักษาอธิปไตยของประเทศไทยซึ่งท่านแม่ทัพท่านก็สามารถใช้ดุลยพินิจได้อย่างเต็มที่แล้วครับไม่ต้องเหลียวหลังแลหน้าอะไรทั้งสิ้นรัฐบาลเองก็พร้อมสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติหน้าที่ที่ชายแดนอย่างเต็มที่เลยทีเดียวแล้วในสัปดาห์หน้าท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็จะลงไปดูพื้นที่กันอีกโดยในขณะนี้ได้มีการประสานฝ่ายปกครองคอยรับภาระในเรื่องของพี่น้องประชาชนไม่ใช่ว่าทุกเรื่องโยนไปให้ทหารทั้งหมดนั่นเองครับพี่น้อง